พนักงาน BTS ค่ะก็บุกทำเนียบค่ะวันนี้พี่ก้อง
อืม ใช่
ไปเรียกร้องจ่ายหนี้มาได้แล้วค่ะภายใน 7 วันค่ะไม่งั้นก็จะพิจารณาหยุดการเดินรถทันทีเลยค่ะ
<chuckles> ครับก็ อืม ก็เรียกว่ามีการทวงมาตลอดนะและล่าสุดก็คือเห็นว่าเป็นครม.ครั้งสุดท้ายแล้วก็เลยมี
ค่ะ
action ที่มากพิเศษหนึ่งคือการพนักงานเนี่ยมารวมตัวเรียกร้องทวงหนี้กันเลยนะครับก็วันนี้ครับทางนะฮะคุณเสกศักดิ์คุณสะอาดครับตัวแทนพนักงานบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ
ค่ะ
BTS นะครับเปิดเผยนะครับว่าวันนี้ที่เดินทางมายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับยืนยันว่าไม่ได้มาจากคำสั่งของผู้บริหารแต่นะครับแต่อย่างใดครับแต่เป็นความต้องการของกลุ่มพนักงานเองฮะเนื่องจากพนักงานมีความกังวลว่าขณะนี้เนี่ยรัฐบาลติดหนี้ให้กับ BTS เนี่ยจำนวนถึง 50,000 ล้านบาทครับแต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะจ่ายหนี้เลยและก็ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนด้วยครับว่า จึงกังวลว่าอาจจะกระทบกับพนักงานและบริษัทในอนาคตครับ
ค่ะ
หากต้องแบกภาระเรื่องหนี้ต่อไปครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย4 ปีกว่าแล้วไม่ได้มีการดำเนินการหรือแม้ว่าจะมีการฟ้องศาลปกครองจะมีคำพิพากษาให้หน่วยงานของรัฐชำระหนี้ตามสัญญาจ้างแต่หน่วยงานของรัฐก็ยังบ่ายเบี่ยงและประวิงเวลาครับโดยการอุทธรณ์เนี่ยทำพิพากษาต่อศาลสูงสุดแล้วก็ปฏิบัติยังคงให้บริการสาธารณะอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะทั้งนี้ก็ได้ขีดเส้นกำหนดให้นายกรัฐมนตรีจะต้องมีแนวทางอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าจ่ายหนี้ให้กับ BTS ภายใน 7 วันค่ะหากไม่ดำเนินการก็อาจจะพิจารณามาที่ทำเนียบแม้จะเป็นรัฐบาลรักษาการประชาชนอาจจะได้รับความเดือดร้อนหากหยุดการเดินรถค่ะด้านนายคีรีกาญจนพาสนะคะกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่า BTSC นะคะแถลงข่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มีมติแจ้งข้อกล่าวหาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะตนและก็พรรคพวกรวม 13 คนค่ะกรณีว่าจ้าง BTSC นะคะเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย 3 เส้นทางไปจนถึงปี 2585 ซึ่งเป็นการหลีกเลี่ยงและไม่ปฏิบัติตามพรบว่าด้วยการให้เอกชนเข้าร่วมงานหรือดำเนินการในกิจการของรัฐ พ.ศ. 2535 และพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2542 และเอื้อประโยชน์ให้แก่ BTSC เพียงรายเดียวโดยยืนยันนะคะว่าทำตามกฎหมายทุกประการค่ะและก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะ
ครับก็ถือว่ายังเป็นมหากาพย์ที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะเพราะว่าวงเงินค่อนข้างสูงแล้วก็ถ้ามีการจ่ายเนี่ยมันก็ต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างมากขณะเดียวกันเองก็ในเรื่องของทางเอกชนเองถ้าเกิดว่าหยุดการดำเนินการไปเขาเรียกสไตรค์เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็จะกระทบต่อประชาชนอีกซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าต้องต่อสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิงพอสมควรนะครับ
ใช่ ค่ะ